สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญที่ส่งผลต่อชีวิต ความสัมพันธ์และการทำงาน นั่นก็คือความซื่อสัตย์นั่นเอง ความซื่อสัตย์ไม่ได้หมายถึงแค่การพูดความจริงเท่านั้น แต่มันคือการสร้างความไว้วางใจ ความเคารพ และความมั่นคงในทุกสิ่งที่เราทำ งั้นเรามาเริ่มกันเลยกับห้าหลักการสำคัญของความซื่อสัตย์ที่ควรรู้ หนึ่งความจริงใจ ความซื่อสัตย์เริ่มต้นจากการจริงใจต่อผู้อื่นและตัวเราเอง หมายถึงการทำสิ่งต่างๆ ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ไม่หลอกลวงใคร การยึดมั่นในคุณธรรมและค่านิยมของตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถือเป็นสิ่งสำคัญ สอง. การรักษาสัญญา เมื่อคุณให้สัญญากับใคร การไม่ว่าจะยากแค่ไหน ก็แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและความซื่อสัตย์ของคุณ มันคือการแสดงความรับผิดชอบและการยืนหยัดในคำพูด สาม การสื่อสารอย่างซื่อสัตย์พูดความจริงเสมอ อย่าบิดเบือนข้อมูลหรือหลอกลวงผู้อื่น แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การสื่อสารอย่างซื่อสัตย์จะสร้างความไว้วางใจ และเสริมสร้างความสัมพันธ์ สี่ การยอมรับความผิดพลาด ความซื่อสัตย์หมายถึง การยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง แทนที่จะปกปิดหรือโทษคนอื่น การยอมรับเมื่อทำผิด และขอโทษจะทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตจากความผิดพลาด ห้า ความเป็นธรรมและยุติธรรม ปฏิบัติต่อผู้อื่น อย่างเท่าเทียม อย่าเอาเปรียบจุดอ่อนของใคร ความเป็นธรรมเป็นรากฐานของความซื่อสัตย์ในสังคม การยึดมั่นในหลักการความซื่อสัตย์เหล่านี้ ไม่ได้แค่ทำให้คุณเป็นคนที่น่าไว้วางใจเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างชุมชนที่ตั้งอยู่บนความไว้วางใจและความเคารพอีกด้วย ความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานที่ช่วยให้เรามีชีวิต ที่มีความหมายและสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ดังนั้นเรามาตั้งใจที่จะซื่อสัตย์ในทุกด้านของชีวิต และคอยดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ส่วนตัว และด้านอาชีพของเราอย่างไร ขอบคุณที่รับชม